สวัสดีครับวันนี้พามาดูต้นทุเรียนนะฮะ ทุเรียน พันธุ์ก้านยาวนะครับตัวนี้ ปัญหาของต้นนี้ก่อนหน้านี้ก็คือ ใบเล็กแล้วก็เหลืองฮะ ยอดเหี่ยวแห้งตลอด แต่ยอดมาปุ๊บยอดจะหล่นแล้วก็ แห้งไปเลยครับ แห้งแล้วก็หล่นฮะขออภัยครับ อันนี้ผมก็ทำการแก้ไขครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นที่อะไรฮะ นึกว่าเป็นที่ดินพอมาสังเกตอีกรอบนึงฮะ ต้นนี้เจอปัญหาเชื้อราครับ นี่นะครับ เชื้อรากินลำต้นครับ สาเหตุหลักๆเกิดจาก ต้นหญ้านะครับต้นหญ้าแบบนี้นะครับนี่ฮะ ต้นหญ้านี้ มันอยู่ติดกับต้นทุเรียนนะครับ ผมก็ไว้ต้นหญ้าฮะตอนนั้น ติดต้นทุเรียนมากเลยครับ ใบหญ้าถูไปถูมาฮะ มันไม่ได้รับแสงแดดนะครับกลายเป็นเชื้อรา ผมก็ทำการแก้ไขถอนต้นหญ้าทิ้งนะฮะ แล้วก็ขูดเปลือกออก แล้วก็ตัด ยอดลงมาฮะครึ่งต้นเลยครับนี่นะครับ ตัดต้นลงมาครับ ให้เขาแตกยอดใหม่ เป็นพันธุ์ก้านยาวครับตัวนี้ปัญหาเยอะมาก สิ่งที่เห็นก็คือนี่ฮะยอดมาเลยครับวันนี้ แตกยอดแล้วว่าชอบใจมากเลยครับแบบนี้ ยอดยาวเลยครับ เพิ่งแตกครั้งแรกนะครับนี่ ถูกใจเลยแบบนี้ ยอดนี่ฮะถือว่าใช้ได้เลยครับใบใหญ่ด้วย ก่อนหน้านี้ใบเล็กมากครับใบเหลือง ผมก็หาสาเหตุตั้งนานฮะจนมาดูใกล้ๆพบเชื้อราครับ นี่นะครับยอด นี่นะครับเพื่อนเขาครับเนี่ย อันนี้เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ฝังเม็ดไว้ครับ เม็ดงอก ก็มีใบเป็นจุดบ้างครับไม่เป็นไรครับ ถือว่าปลูกเป็นต้นคู่กันนี่แหละครับ นี่คู่ก็ห่างกันไม่ถึงเมตรครับ ห่างกันประมาณ80 เซน ไม่เป็นไรครับปลูกคู่กันนี่นะฮะ ถ้าต้นไหนสวยกว่าก็ ถ้าเป็นต้นนี้ยังสวยก็จะจับต้นทุเรียนบ้าน มาทำขาให้เขานะครับ นี่นะฮะพี่เลี้ยงก็มะละกอครับ ปลูกที่หลังโตก่อนแล้วครับ ตอนซื้อถามคนขายบอกว่าเป็นมะละกอ ลูกยาวนะครับ พอเป็นลูกออกมานี่นะเหมือนที่เห็นนี่แหละครับ ลูกกลมเลยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ